ใครว่าศรีราชามีดีแค่ทะเลคะ วันนี้ผวันมาอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาค่ะ จะพามาพูดคุยกับคุณหมอเรื่องการทำศัลยกรรมในมุมมองใหม่ๆกันค่ะ อยากสวยอยากเป๊ะอยากปังกันหรือยังคะ ตามผักหวานมาเลยอ่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ ไม่ใช่ และตอนนี้ผักหวานก็อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ หมอปิงนะครับ หมอนายแพทย์ดุลยนัทอรัญญปานครับ
ค่ะ
เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาครับ
โห ก่อนอื่นเลยค่ะคุณหมอคะแอบถามนิดนึงค่ะ
<laughs>
ระหว่างการทำศัลยกรรมแล้วก็การมูเตรูเนี่ยในความคิดของคุณหมอเนี่ยมันไปด้วยกันได้ไหมคะ
ก็ถ้าพูดถึงมูเตลูนะครับ มันก็คงจะเป็นความสดใสมั่นคงแล้วก็เรื่องโชคลาภเนาะ
อืม ค่ะ
เอ่อ จริงๆหมอคิดว่ามันไปด้วยกันได้ เพราะว่า
อืม
เมื่อย้อนกลับไปจริงๆ เราพบว่าหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ อาจจะไม่ได้โชคลาภอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
หมอคิดว่าความมั่นใจ
อืม
และก็การ shine bright หรือการมี
อืม
charisma
ค่ะ
มันมีความเกี่ยวข้องกันจริงๆนะครับ
เห็นคุณหมอเนี่ยทำศัลยกรรมเยอะใช่ไหมคะ แอบถามนิดนึงได้ไหมคะว่าคุณหมอทำศัลยกรรมอะไรเยอะที่สุดคะ
อืม คงจะเป็นเรื่องการเสริมหน้าอก
อืม
และการเกี่ยวกับการผ่าตัดเรื่องดวงตารอบดวงตาต่างๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ อา
ซึ่งมันเป็นจุดแข็งของโรงพยาบาลของเราที่การผ่าตัดเสริมหน้าอก
อืม
และก็การผ่าตัดรอบดวงตาเหล่านี้เรามีอุปกรณ์ต่างๆที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนน้อยมาก
ค่ะ
และก็ผลการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจในตลอด
อืม
สิบ กว่าปีที่ผ่านมาครับ
แล้วอย่างที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเนี่ยเห็นคุณหมอว่าเฮ้ยมีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยทำให้แบบคนไข้ได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรบ้างคะ
อืม สิ่งที่เด่นๆของโรงพยาบาลเราก็คือ ถ้าใครสักคนนึงมาปรึกษาเราว่าจะเสริมหน้าอกเนี่ยหลายๆครั้งที่เขายังนึกภาพไม่ออก
ค่ะ อืม
ว่าหลังเสริมหน้าอกแล้วจะเป็นยังไง
อืม
ใส่เสื้อผ้าแล้วดีไหม อันนี้ใหญ่เกินไปหรือเปล่า
อืม
คำถามที่หมอมักพบคำถามแรกเลยก็คือ คุณหมอคะ
ค่ะ
ดิฉันเหมาะกับซิลิโคนขนาดเท่าไหร่
ค่ะ อา
ซึ่งอันเนี้ยเรา เราเลยมีตัวช่วยครับ เรา เขาเรียกว่า ทรี ดี Simulator
อืม
ส่งเพียงรูปหน้าตรงที่ไม่เห็นใบหน้า
ค่ะ
หน้าตรงและหน้าด้านข้างของลำตัวนะครับ
ค่ะ
ข้อมูล สองสาม อย่างเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเสริมซิลิโคนไซส์นี้ออกมาเป็นยังไง
ค่ะ
จำลองใส่เสื้อผ้าแล้วหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
พอใจหรือยัง
และอย่างที่เห็นตรงนี้ที่คุณหมอเอามาวางไว้ให้ผักดูตรงนี้เนี่ย
<laughs>
เอ๊ะ แตกต่างยังไงบ้างคะ
ครับ ซิลิโคนเนี่ยในปัจจุบันมีหลากหลายยี่ห้อมาก สาวๆหรือใครก็ตามที่เลือกตัดสินใจอยากจะเสริมหน้าอกเนี่ย
ค่ะ
สัมผัสก่อนว่าซิลิโคนมีผิวสัมผัสอย่างไร
อืม
ไม่ใช่ว่าเอ้ยยี่ห้อนี้ดีเขาว่าดังอะไรกัน แต่ในเมื่อเราสัมผัสแล้วเราไม่ชอบอะ เราอยากได้นิ่มกว่านี้หรืออยากได้แข็งกว่านี้
อืม ค่ะ
ก็จะได้ตัดสินใจได้ถูกต้อง
เห็นเขาว่ากันว่าการศัลยกรรมหน้าอกถือว่าเป็นศัลยกรรมที่เจ็บมากๆ เจ็บจริงไหมคะคุณหมอ
อืม ปัจจุบันนี้นะครับ การผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อหลายๆองค์ประกอบรวมกัน วิธีการผ่าตัดที่เปลี่ยนไป การใส่ซิลิโคนที่เปลี่ยนไป
อืม
วิธีการดมยาสลบด้วยทำให้ปัจจุบันการเรียกว่าหลังผ่าตัดแทบจะเจ็บน้อยมากครับ สิ่งสำคัญมากๆของการเสริมหน้าอกก็คือเลือกขนาดที่เหมาะสม
อืม
กับคนไข้แต่ละคน ระยะเวลาในการผ่าตัดของโรงพยาบาลเรานี่ใช้เวลาผ่าตัดประมาณ สี่สิบ นาทีเท่านั้น
หา
จริงๆครับเอ่อ
ไวมาก
ที่เร็วไม่ใช่รีบ
ค่ะ
แต่เพราะมันคล่อง
โอ้โฮ
นะครับ ทุกคนเป็นทีมที่ทำการผ่าตัดเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว เราทำเป็นประจำกันอยู่แล้วนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วเพราะฉะนั้นพอมันคล่องเนี่ย มันก็ไม่ใช่การรีบด่วนถูกไหมหมายถึงว่าแบบเราไม่ใช่แบบทำลวกๆไป
อืม
แต่มันคือการทำอะไรที่เป็น
อืม
process
ค่ะ
process และเป็นขั้นตอน
อืม
พอมัน สี่สิบห้า นาทีเนี่ย เวลาที่ใช้ในส่วนใหญ่เนี่ย จึงเป็นการ consultation หรือการพูดคุยกัน
อืม ค่ะ
ก่อนทำการเสริมหน้าอก เอ่อ หมอมักที่จะได้รับคำได้ยินคำถามนี้บ่อยๆ ว่าชอบไหม โดยการเขาหันไปถามคนข้างๆ
<laughs> ค่ะ
ขนาดไหนดี
อา
อันนี้สวยหรือยัง
อืม
ใช่ไหมครับ พอมันไปด้วยกันแล้วเนี่ย มันก็แฮปปี้กันทั้งคู่อะครับ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วรวมทั้งหมอก็แฮปปี้ด้วย เพราะว่า
อืม
เฮ้ยเราเลือกสิ่งที่เขาชอบ เขาได้สิ่งที่เขาชอบ และคนข้างๆได้สิ่งที่เขาชอบด้วย
โอ้โฮ
ถูกไหม
จริงค่ะคุณหมอ
อืม
โอ้โฮ วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ คุณหมอมีเวลาสัก สี่สิบ นาทีให้หนูไหมคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ
<laughs>
ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ยินดีมากๆครับ
สำหรับข้อมูลดีๆวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ไม่ว่าใครก็มีความสวยความหล่อและความมั่นใจในแบบของตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะ และการที่เป็นตัวของตัวเองนี่แหละ ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างแท้จริง หากใครอยากจะทำศัลยกรรม สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชานะคะ